สวัสดีครับผมป๊อปปี้นะครับกับรายการซื่อตรงโฮมทัวร์ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านใหม่ที่ตรงปกตรงใจแล้วแล้วก็คลิปนี้ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนครับเพราะที่นี่เรียกว่าใหม่ทุกตารางนิ้วใหม่ทุกตารางเมตรกับซื่อตรงเจมบางบัวทองสามสี่ศูนย์เป็นโครงการใหม่ล่าสุดของซื่อตรงกรุ๊ปครับใหม่ขนาดไหนใหม่ทั้งเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของแรงบันดาลใจเรื่องของสถาปัตยกรรมที่คุณไม่สามารถเห็นแบบนี้ที่อื่นได้อย่างแน่นอนครับซื่อตรงเจมแรงบันดาลใจใหม่แห่งบ้านสวยไร้กาลเวลาอัญมณีเลอค่าที่คุณรังสรรค์ได้ครับซึ่งโครงการซื่อตรงเจมนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากอัญมณีหลากหลายมิติที่ให้ความสวยงามให้ความหลงไหลในมนต์เสน่ห์และยังให้ความคลาสสิกอีกด้วยครับกับสไตล์ Modern Mid Century ครับที่สำคัญนะครับสามารถเลือกแบบบ้านได้สี่แบบเลือกสี Pantone ได้ทั้งหมดสี่สีด้วยกันผมบอกเลยว่าอันนี้ว้าวจริงๆฮะโครงการบ้านซื่อตรงเจมครับมีบ้านทั้งหมดเนี่ยสองร้อยยี่สิบหกหลังบนพื้นที่กว่าหกสิบไร่แบ่งเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยสองร้อยสิบหลังครับและบ้านแฝดอีกสิบหกหลังโดยมีแบบบ้านให้เลือกเนี่ยทั้งหมดอยู่สี่แบบด้วยกันเนื้อที่เริ่มต้นที่สี่สิบสี่ตารางวาถึงหนึ่งร้อยตารางวาเลยครับซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสองร้อยสิบแปดตารางเมตรมอบถนนเมนในโครงการเนี่ยกว้างถึงสิบหกเมตรและสิบสองเมตรและถนนซอยในโครงการเนี่ยก็ยังให้กว้างถึงเก้าเมตรเลยครับและพื้นที่ส่วนกลางสุดชิคที่ให้มาทั้งสโมสรสไตล์ Modern Mid Century ติดกับสวนสาธารณะครบครันไปเลยครับทั้งสระว่ายน้ำและ Relaxing Area ครับและ อี พี นี้ครับผมจะพามาดูแบบบ้าน Amaze สี Pantone เขียว Amazonite ครับเนื้อที่เริ่มต้นหกสิบตารางวาและพื้นที่ใช้สอยอีกสองร้อยแปดตารางเมตรครับบ้านซื่อตรงเจม Amaze นะครับมีสี่ห้องนอนสามห้องน้ำส่วนห้องรับแขกส่วนห้องรับประทานอาหารและส่วนของครัวไทยที่สำคัญมีที่จอดรถอีกสองที่ด้วยพูดมาขนาดนี้เข้าไปดูในตัวบ้านกับผมเลยดีกว่าครับ และแบบบ้าน Amaze นะครับจะออกแบบ layout เป็นรูปตัว U แล้วก็มี courtyard อยู่ตรงกลางบ้านแบบนี้เลยครับประตูทางเข้ามีสองจุดด้วยกันครับจุดแรกนี่คือทางเข้าหลักเป็นประตูกระจกอลูมิเนียมขนาดใหญ่ที่ต้องบอกเลยว่าให้มาแบบอลังการเลยครับซึ่งอีกหนึ่งประตูนะครับเป็นประตูรองอยู่ตรงลานจอดรถสามารถเข้าได้สองทางเพื่อความสะดวกสบายของลูกบ้านครับบ้านแบบ Amaze นะครับจะมีจุดเด่นที่การวาง layout ของบ้านเป็นรูปตัว U ครับโดยมี courtyard ตรงกลางบ้านไว้เลยซึ่งจะวางฟังก์ชันพื้นที่ชั้นล่างเป็นโถงเชื่อมต่อเข้าห้องรับแขกห้องรับประทานอาหารและก็ห้องนอนชั้นล่างด้วยครับมีประตูหรือหน้าต่างกระจกรอบด้านมองเห็นบริเวณ courtyard ได้ทุกห้องเลยครับซึ่งคุณสามารถปรับพื้นที่บริเวณ courtyard ได้ตามไลฟ์สไตล์ของความชอบและครอบครัวของคุณได้เลย นอกจากนี้บ้านอเมซจะมีห้องครัวไทยด้านหลังที่มีประตูกั้นเพื่อไม่ให้กลิ่นเนี่ยมารบกวนภายในบ้านด้วยครับ ห้องนอนชั้นล่างขนาดกว้างขวาง โดยห้องนอนชั้นล่างเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนเป็นสตูดิโอ ห้องทำงาน หรือห้องเรียนหนังสือของลูกๆก็ได้นะครับ บ้านซื่อตรงเจมส์ให้ความสำคัญกับการหมุนเวียนอากาศภายในบ้านครับ ดังนั้นเพื่อความสูงโปร่งและการระบายอากาศที่ดี จึงออกแบบผนังเป็นหน้าต่างกระจกสูง ทั้งโซนนั่งเล่น และโซนรับประทานอาหารครับ โดยเป็นประตูหน้าต่างอลูมิเนียมของทอสเทม ซึ่งกันน้ำได้ดี พร้อมกระจกเขียว ตัดแสงช่วยป้องกันแสง ยู วี นอกจากนี้ครับ ความสูงจากพื้นถึงเพดานสูงถึง สองจุดเจ็ด เมตรเลย พื้นชั้นล่างครับ ปูกระเบื้องพอสเลนสีครีมครับ ส่วนโถงขึ้นบันไดชั้นสอง พื้นจะปูด้วยไม้ยางพาราอัดประสานไม่หดตัวครับ บอกเลยนะฮะ ต้องไปดูเลยดีกว่าครับ พอขึ้นมาชั้นสองครับ จะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และมีพื้นที่อเนกประสงค์อยู่ตรงกลางครับ ติดกันเลยเนี่ยจะมีระเบียงขนาดใหญ่ที่เราสามารถไปยืน แล้วมองเห็น courtyard ได้ครับ ห้องนอน Master Bedroom ของบ้าน Amaze มีห้องน้ำในตัว และก็มีระเบียงอยู่ด้านหน้าครับ รวมพื้นที่กว่า ยี่สิบห้า ตารางเมตร โดยพื้นที่ของห้องนอนสามารถจัดวางเตียงขนาดใหญ่ได้ โซนแต่งตัว โซนนั่งทำงานได้อย่างลงตัวครับ และที่สำคัญมีห้องน้ำในตัวแยกส่วนเปียกกับส่วนแห้งไว้อย่างชัดเจน ห้องนอนที่สอง และห้องนอนที่สาม มีขนาดกว้าง สิบเอ็ด ตารางเมตร โดยพื้นที่ในห้องนอนเนี่ยสามารถจัดวางเตียง มุมนั่งเล่น มุมแต่งตัวได้อย่างลงตัวครับ โดยมีห้องน้ำที่สามารถใช้ร่วมกันได้ด้วย และที่เป็นจุดเด่นก็คือฟังก์ชันของบ้าน Amaze ที่มีพื้นที่ชั้นสอง คือพื้นที่อเนกประสงค์ครับ บริเวณส่วนโถงชั้นบน พร้อมระเบียงขนาดใหญ่ ที่สามารถทำเป็นมุมออกกำลังกายได้ เชื่อมต่อพื้นที่ภายในบ้าน ออกไปยังพื้นที่ระเบียงภายนอกขนาดใหญ่ได้ ชั้นสองเนี่ยสูงถึง สองจุดเจ็ด เมตรครับ ทำให้รู้สึกโปร่งโล่งสบายระบายอากาศได้ดีเหลือเกินครับ ส่วนพื้นด้านบนนะครับจะเป็นพื้น เอส พี ซี ครับ เป็นพื้นกระเบื้องยางลายไม้ที่ให้ความคงทน ทนน้ำ ทนความชื้นไร้ปลวก เพราะไม่มีส่วนผสมของไม้ครับ ที่สำคัญเรียบเนียนด้วย ดูสิฮะ และที่สำคัญสเปควัสดุที่บ้านซื่อตรงเจมเลือกใช้นั้นพรีเมียมมากๆเลยฮะ โครงหลังคาสำเร็จรูป Roof Truss กระเบื้องหลังคาคอนกรีตตาเพชร ออกแบบและก็ติดตั้งโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทครับ การก่อสร้างใช้อิฐมวลเบาของคิวคอน ไม่สะสมความร้อน สีผนังภายนอกและภายใน ที โอ เอ รุ่น Four Seasons สุขภัณฑ์ทั้งหมดเป็นของคอตโต้ ผมบอกเลยนะว่าใครที่เห็นคลิปนี้นะครับ อยากจะมาเห็นด้วยตาของตัวเอง คุณจะประทับใจแน่นอนและเดินทางมาก็ไม่ยากเลยครับ ติดถนนใหญ่บางบัวทอง สามสี่ศูนย์ ไม่ต้องเข้าซอยด้วยครับ เชื่อมต่อถนนกาญจนาภิเษก รัตนาธิเบศร ราชพฤกษ์ครับ ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีคลองบางไผ่เพียงแค่ สิบ นาที เชื่อมต่อคุณสู่ใจกลางเมืองได้อย่างง่ายดายเลย และที่เป็นทีเด็ดเลยนะครับ ที่โครงการนี้เนี่ยมีรถตู้สาธารณะมากถึง สี่สิบ คันเลย ซึ่งต้นทางก็อยู่ในโครงการนี้เองครับ ไม่ต้องไปไหนไกลเลย โดยกำลังจะมีร้านสะดวกซื้อขนาดใหญ่ตั้งอยู่หน้าโครงการเลยครับ สถานที่อำนวยความสะดวกใกล้โครงการ ทั้งห้างสรรพสินค้า เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต อีเกียบางใหญ่ โรบินสันราชพฤกษ์ คอมมูนิตี้มอลล์ก็มีฮะ ทั้ง Plus Mall The Crystal ราชพฤกษ์สถานที่ศึกษาโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศ ราชพฤกษ์ครับ โรงเรียนนานาชาติเด่นล่าราชพฤกษ์โรงเรียนเด่นล่าพระราม ห้า โรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรี โรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการนนทบุรี โรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรี รวมถึงโรงพยาบาล โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศรโรงพยาบาลบางใหญ่ โรงพยาบาลไทรน้อย โรงพยาบาลนนทเวช โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า และโรงพยาบาลเจ้าพระยาครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ กับซื่อตรงเจมส์ครับ ที่ทันสมัยให้ความคลาสสิกและออกแบบเฉดสีได้ถึง สี่ เฉดสี ตรงใจคุณและคนในครอบครัวอย่างแน่นอนครับ อุ๊ย ถ้าอยากจะเข้ามาดูโครงการจริง ๆ แล้วแล้วก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ที่ซื่อตรง Sales Ambassador ครับ เดี๋ยวผมขึ้นข้อมูลตรงนี้ให้เลย และโทรติดต่อเข้ามาดูบ้านได้เลยนะครับ วันนี้ป๊อปปี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย